อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับ ชุดนี้นะครับเคลียร์ผมชุดนี้ผมทำกับพี่น้องผมทำเพื่อที่จะพูดคุยกับพี่น้องมุสลิมโดยตรงนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นการบิดเบือนศาสนานะครับและก็การใส่ร้ายใส่ร้ายในเรื่องศาสนาอิสลามเนี่ยเราควรจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไรนะครับควรจะมีจุดยืนอย่างไรวันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวลือพี่น้องสิ่งที่เราเป็นห่วงมากในขณะนี้ก็คือเรื่องราวข่าวลือนะครับข่าวลือข่าวปลอมข่าวเฟกเนี่ย ข้อมูลเท็จข้อมูลที่ไม่จริงเนี่ยนะครับจริงแล้วถ้าเกิดว่ามันออกมาครั้งสองครั้งอ่ะมันจะเป็นเรื่องที่สามารถลบล้างได้แก้ไขได้ แต่ถ้ามันทำซ้ำๆๆๆๆและหลายครั้งเนี่ยมันจะมีคนที่เชื่อ นะครับหาว่ามันเป็นจริงตามนั้นแล้วบางครั้งเรื่องราวที่ออกมาพอรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ปลอมเรื่องที่เฟกเนี่ยก็มีคนโต้กลับมีคนให้เหตุผลกลับแม้ว่าจะให้เหตุผลดิบดีอย่างไงแม้ว่าจะให้เหตุผลที่มีน้ำหนักอย่างไรแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้คนพวกนี้มันไม่ยอมเชื่อสักทีมันยังพานมันยังแถไปเรื่อยๆมันยังไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ยอมรับความจริงความจริงทั้งๆที่ประกาศชัดไปแล้วเนี่ยยังคงอาศัย เรื่องนี้แพร่กระจายข่าวเท็จข่าวลวงต่อไปนี่คือการงานที่ไม่แฟร์การงานที่ไม่มีความยุติธรรมการงานที่อคติล้วนๆพี่น้องครับเพราะนั้นพอพูดเรื่องเท็จๆซ้ำแล้วซ้ำอีกข่าวลือซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยคนก็จะพูดออกไปพูดออกไปสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นกระแสที่ดูเหมือนกับเป็นความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องพยายามในการที่จะสกัดกั้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะชี้แจงความจริงเป็นหน้าที่ของเราผมมีเรื่องยกตัวอย่างให้ฟังในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเด็กนักเรียนในห้องหนึ่งเนี่ยนะครับกำลังจะเล่นเกมกับครูนะครับกำลังจะเล่นสนุกกับครูและก็นัดกันว่าเมื่อใดก็ตามที่ครูผ่านมาทางเราเนี่ยให้แต่ละคนบอกว่าทำไมวันนี้ครูหน้าซีดจังทุกคนพูดอย่างนั้นให้หมดนะครับเดี๋ยวครูก็จะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขอให้พวกเราดูพอคุณครูเข้ามานะครับพอคุณครูเข้ามาคุณครูก็สวัสดีนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นคุณครูก็เดินไปทักทายทีละคนทีละคนนักเรียนคนหนึ่งก็บอกว่าคุณครูครับทำไมวันนี้คุณครูหน้าซีดจังอ่ะ คุณครูไม่สบายเลยครับ คุณครูก็บอกว่าไม่คุณครูปกติไม่มีอะไรทำไมจะหาว่าครูไข้ไม่ปกติดีหลังจากนั้นก็ครูทักทายคนอีกคนหนึ่งนักเรียนอีกคนหนึ่งนักเรียนคนนั้นก็บอกว่าเออทำไมวันนี้ครูหน้าซีดจังอะครูนะครับสองคนสามคนสี่คนอาอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเข้าคนที่ห้าเนี่ยครูเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณครูหน้าเสียวจริงเหรอทำไมเด็กทักกันหมดเลยเนี่ยนะครับหลังจากนั้นพอไปคนที่หกคนที่เจ็ดคุณครูเริ่มรู้สึกอาการไม่สบายขึ้นมาแล้วรู้สึกตัวร้อนๆขึ้นมาแล้วรู้สึก หงุดหงิดขึ้นมาแล้วนะครับรู้สึกว่าจะไอด้วยแล้วนะครับพอได้คนที่สิบคนที่สิบเอ็ดคุณครูบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะไปห้องพยาบาลก่อนนะคุณครู ไปกินยาก่อนนะเพราะคุณครูวันนี้รู้สึกไม่สบายทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้มีอะไรเลยนี่คือข่าวลือครับข่าวลือคนที่หนึ่งพูดคนที่สองพูดคนที่สามพูดพอไปคนที่สิบคนที่สิบเอ็ดคนที่สองคนที่สามหลังจากนั้นมันจะกลายมาเป็นว่าคุณครูคนนี้หน้าซีดจริงและคุณครูคนนี้ป่วยจริงไข้จริงเหนื่อยจริงหิวจริงพักจริงต้องพักแล้วล่ะครับเนื่องจากว่าคุณครูไม่สบายเพราะเด็กรุมกันพูดเพราะนั้นเช่นเดียวกันอันใดที่เขาเป็นข่าวลือว่ามุสลิมเป็นอย่างนั้นอิสลามเป็นอย่างนี้พูดไปพูดไปพูดไปโดยที่เราไม่มีการโต้ตอบบ้างโดยที่เราไม่มีเหตุผลทวงกลับเหตุผลคืนกลับเหตุผลตีกลับแจ้งกลับบ้างนี่มันก็จะกลายเป็นว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะนั้นการประกาศความจริงนะครับกุลินฮักวะลาแกนะมุรรันการประกาศความจริงแม้ว่ามันจะขมขื่นบ้างเนี่ยก็เป็นวิถีทางหนึ่งในการที่เราจะนำมาใช้กับความเข้าใจผิดในเรื่องศาสนาของเราแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับเราก็ควรจะวางมันในตำแหน่งหนึ่งนะครับข่าวลือข่าวลวงอะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะวางหรือให้น้ำหนักมันในระดับของมันนะครับระดับเล็กๆของมันมันจะอาจจะไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามนะครับคนหลายๆคนคนจำนวนมากยังพร้อมที่จะเข้าใจ ยังพร้อมที่จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเขายังไม่เชื่อข่าวลือครับแต่เขาอยากจะสัมผัสกับเรื่องจริงมากกว่าเพราะนั้นคนที่มีความยุติธรรมในประเทศนี้เมืองนี้บ้านนี้นะครับเพื่อนๆของเราเพื่อนฝูงของเราญาติมิตรของเราอีกเยอะแยะมากมายที่เขาพร้อมที่จะรับฟังความจริงคนที่เคยสัมผัสกับมุสลิมโดยตรงเขาจะรู้ว่ามุสลิมเขาเป็นคนยังไงอยู่ยังไงคิดอะไรคิดยังไง นะครับไม่ใช่มโนนะครับไปไม่ใช่ไปในดินแดนที่ไม่เคยสัมผัสกับมุสลิมแล้วก็ฟังเรื่องราวของมุสลิมโดยโดยกระทั่งโดยจินตนาการไปเองวาดภาพลบเอาเองจินตนาการเชิงลบเอาเองสุดท้ายก็หาว่ามุสลิมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อิสลามสอนอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องครับเราเองซึ่งเป็นมุสลิมนะครับพี่น้องปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเราเจอกับพี่น้องต่างศาสนิกเพื่อนๆต่างศาสนิกเจอมาตั้งแต่ประถมมัธยมเจอมัธยมต้นเจอมัธยมปลายเจอมหาวิทยาลัยเจอทำงานร่วมกันนะครับรายงานร่วมกันอยู่กลุ่มเดียวกันเรียนรู้ด้วยกันเดินทางด้วยกันหลังจากนั้นในสถานที่ทำงานเราก็มีเพื่อนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมในสำนักงานก็มีเพื่อนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมในองค์กรทางธุรกิจเราก็ไม่ได้เป็นมุสลิมในความสัมพันธ์ในเรื่องของธุรกิจการค้าความสัมพันธ์ทุกมุมทุกด้านนี่เราก็มีพี่น้องที่หลากหลาย ทั้งมุสลิมไม่ใช่มุสลิมพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเราก็เจอผู้คนที่หลากหลายดังนั้นยังมีคนอีกหลายคนที่เราพร้อมที่จะเป็นมิตรซึ่งกันและกันเราพร้อมที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนจำนวนน้อยนิดที่เผยแพร่ข่าวลือออกมาเราก็จะเป็นจะต้องชี้แจง แต่เราก็ไม่ไม่ควรจะไปเหมารวมว่าคนจำนวนมากเป็นเช่นนั้นไม่ใช่พี่น้องครับ ยังมีคนอีกหลายๆคนจำนวนเยอะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าของคนในประเทศไทยที่พร้อมจะอยู่กันด้วยดีพร้อมจะอยู่กันด้วยความเข้าใจและเข้าใจในเรื่องของความแตกต่างยอมรับในเรื่องของความแตกต่างผมอยากจะพูดเรื่องนี้เรื่องผมอยากจะพูดเรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายในการนำเสนอนะครับว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนโยบายนะครับนโยบายในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในระหว่างคนในสังคมเนี่ยจำไว้เลยถ้าเป็นมุสลิมด้วยกันเราเป็นมุสลิมด้วยกันนี่ขอให้เราอยู่ภายใต้นโยบายที่บอกว่าอินนามันมุมินูนะอิควะตุนฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมแท้จริงมุมินกับมุมินนั้นเป็นพี่น้องกันเป็นอุคูวะห์เป็นพี่น้องกันและจงปรองดองในระหว่างกันเราอาจเรื่องเราอาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันบ้างเราก็ปรองดองกันดีกันปรองดองกันนี่คือเราระหว่างเรากับมุสลิมเพราะเรามีอะไรที่เหมือนกันตั้งแต่อะกีดะห์ นะครับเรื่องของอิบาดัตที่เหมือนกันมีกิบลัตเดียวกันมีอัลลอฮ์องเดียวกันมีนบีคนเดียวกันมีเป้าหมายอาคิเราะห์มีเป้าหมายในสวรรค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้เรารักกันด้วยกับความเป็นพี่น้องนี่คือนโยบายระหว่างมุสลิมกับมุสลิมแต่นโยบายระหว่างเรากับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นมุสลิมทำยังไงล่ะก็ใช้นโยบายที่บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดโอ้มูฮัมหมัดนอกจากเป็นความเมตตาแก่โลกทั้งผองเพราะนั้นในเมื่อนบีของเราเป็นความเมตตาแก่โลกทั้งผองเราเป็นประชากรของท่านนบีที่ศรัทธาตามท่านต้องปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีเมตตาต่อบุคคลทั้งหลายด้วยไม่ใช่บุคคลอย่างเดียวแก่ทุกสรรพสิ่งทั้งหลายด้วยทั้งสัตว์ทั้งสิ่งถูกสร้างต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยเพราะนั้นถ้าหากว่าเราอยู่กับพี่น้องมุสลิมด้วยกับความเป็นพี่น้องแล้วเราอยู่กับผู้คนทั้งหลายด้วยกับเมตตาธรรมเมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่เขาว่าพี่น้องคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีไหมนี่แหละคืออิสลามสอนเรา เราอยู่กับพี่น้องมุสลิมด้วยกับความรู้สึกในความเป็นพี่น้องกันร่วมศาสนาแต่เราอยู่กับพี่น้องต่างศาสนิกในความมีเมตตาธรรมต่อกันในเมตตาธรรมนั้นมันบวกความรักไปด้วยแล้วมันบวกการเจตนาดีการประสงค์ดีการอยู่กันด้วยดีการพร้อมที่จะให้อภัยการพร้อมที่จะให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นการหวังดีอยู่ในนั้นหมดแล้วในคำว่าเมตตาธรรมเมตตาธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าอยู่กับผู้คนด้วยเมตตาธรรมเพราะท่านถูกส่งมาเพื่อเมตตาธรรม สำหรับคนที่มีปัญหาสำหรับคนที่ก่อการที่เขาเรียกว่าเป็นศัตรูคนชุดนี้ก็จะต้องดูดูอีกว่าประมาณไหน นะครับประมาณไหนแต่ถ้าหากว่าในสมัยรอซูลุลลอฮ์เนี่ยพวกเขายกทัพมามันก็ต้องเผชิญกับทัพด้วยกันแต่ถ้าเขาเจรจามาเจรจาสันติเราก็พร้อมที่จะเจรจาสันติคือประวัติศาสตร์ของอิสลามมันสอนได้อย่างสมบูรณ์เพราะนั้นเราอยู่ในประเทศไทยของเรานี่เป็นประเทศที่มีความสงบเป็นพื้นฐานเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยาวนานในประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ใช้นโยบายสองอันนี้แหละนโยบายอันแรกมุสลิมด้วยกันก็เป็นพี่น้องกันตามคำสอนของอัลลอฮ์นะครับและก็เราอยู่กับพี่น้องต่างศาสนิกด้วยกันด้วยกับความเมตตาธรรมซึ่งมีความรักความห่วงความเป็น เกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอยู่กันด้วยความเข้าใจนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าสังคมของเราจะเป็นสังคมที่ดีและจะไม่มีความแตกแยกอย่าไปเอาความคิดของใครบางคนที่พยายามเสี้ยมให้เกิดการ แตกแยกกันที่เสี้ยมให้เกิดปัญหาในระหว่างกันซึ่งมันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายไม่รู้จักจบสิ้นนะครับพี่น้องแล้วก็พอหันไปดูเบื้องหลังเบื้องลึกของคนบางกลุ่มบางพวกที่พยายามขยับขยายเรื่องนี้พวกเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนปกตินักนะครับเคยมีปัญหากับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เคยเราพอไปเช็คประวัติพอไปอ่านดูประวัติก็จะเห็นว่าเขาก็เป็นคนที่มีปัญหามาตั้งแต่ต้นตั้งแต่กับกลุ่มชนอื่นตั้งแต่กับคนในกลุ่มเดียวกันคนใน ในศาสนาเดียวกันอะไรเขาก็มีของเขาเพราะนั้นเราก็ไม่ไปสนใจอย่าไปสนใจกับ คนเหล่านี้มากนักนะครับเราหันมาสนใจเสนอสิ่งที่ดีงามนะครับพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเราจะน่าอยู่และผมเชื่อว่าคนอีก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศพร้อมที่จะเข้าใจและอยู่ร่วมกันนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าทรงฮิดายะฮ์ตอฟิกนำทางและปกป้องพวกเราทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์